ลองเบิ่งครับ เสือร้องไห้ นี่ได้จักโลครับ อ่าสั่งเบิ่งกันนะ เต็มตอนแล้วดินี่
เก็บเต็มป่ะเนี่ย
แม่นครับ โอ้ได้สามโลพอดี
ตามตั้ง
นี่นะครับงัวตัวหนึ่งได้บ่หลายเด้ <laughs> ในตอนนี้แหละครับ เดี๋ยวเรามาเลาะเอา มันบักพร้าวมาจุซะกันครับ นี่แม่นเบิดเลยครับนี่แข็งๆนี่ครับ สุดจัดครับ นี่ครับ บ่ต้องจำแจ่วก็แซ่บเด้มันยุบเข้าไปฮอดเลิกอยู่เด้ครับนี่ พู้นน่ะแม่นเบิดเด้นี่ นี่นะครับ สมัยตะกี้นี่โอ้ยเพชฌฆาตนำก่อนเลยส่วนนี่พาหน้าเอิกงัวพี่ยังแม่นอีกหลายเลยเลยครับนี่ มันสิแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับเนาะมันในเสือครับมันสิมีฝั่งนี้เป็นมันแข็ง ฝั่งนี้เป็นมันเหลวนี่ครับ ส่วนนี้กินสดนี่สิบ่แซ่บครับมันเป็นมันเปลวครับดึงดังดึงดังสิครับมันบ่แก่น แต่ถ้ากรอบๆนี่ต้องฝั่งนี้ครับผม นี่ครับเบิ่งผิวสัมผัสโลดโอ้ยคักแน่ซะ เอานี่แหละครับสุดๆก็คือหม่องกลางๆมันนี่แหละ The best เลย จกมาจกมา อื้อหือนี่แหละครับที่สุดของที่สุดเลยครับนี่แกนกลางครับ มะพร้าวแก่นเอาปาดสู่กันซิมซะก่อนครับ
ส่วนเลยส่วนเลย
บ่ต้องมีแจ่วเลยเหรอครับนี่ นำสดๆเลย แบบนี้เลย อืม พอยำไปแตกปุ๊ หอมมัน มันสิหยาบแน่เลยแล้วค่อยๆยำค่อยๆไงกินกินความแซ่บของมันนะครับ นี่ครับบักพร้าวทั้งนั้นเลยนี่ สาใจเลยแหละผู้ใดมักจุมานี่เฮ้ย คักโพดแล้ว ผู้ใดบ่มักดิบเอาไปเบิร์นไฟจักหน่อยนี่โอ้ได้การคือกันครับ เอามาลงพี่ไปก่อน ที่เด็ดเลย จัดเต็ม เต็มคาราเบลเลยมั้ย
กำลังกรุบกรับกับรุ่นนี้
ยำเราหันหลังให้หมู่เราที่บ้านนี้เลย